สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่กันในเกม Devil May Cry นะครับ แล้วก็คลิปในวันนี้นะครับ เราก็จะมาทำการอัปเดตรูนประจำตัวกันนะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ
จะเริ่มต้นครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่ผมเนี่ยได้สัญญากับ ผู้ติดตามไว้นะครับว่าเดี๋ยวถ้าเกิดตัวเนโรตัวใหม่มาเนี่ยผมจะทำการอัปเดตรูนประจำตัวของทุกตัวให้นะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ไม่ค่อยว่างช่วงช่วงนั้นนะครับ ตอนนี้ผมว่างแล้วก็เลยมาทำคลิปอัปเดตรูนประจำตัวของทุกตัวละครตามที่ผมสัญญาไว้นะครับ สำหรับ คลิปที่ผมอัพอันนี้เนี่ย ผมจะทำเป็นรูปนะครับ แล้วก็ ในรูปเนี่ยจะเป็นรูปตัวละครแล้วก็มีชื่อ ชื่อของตัวละครเนี่ยอยู่ในรูปนะครับ แล้วก็จะมีรูปที่เป็นรูปของรูนพร้อมกับชื่อรูนเนี่ยอยู่ในนั้นในอันเดียวกันนะครับ โดยที่รูปเนี่ยจะมีระยะเวลาอยู่ประมาณสักสี่วินาทีนะครับ ถึงจะเปลี่ยนรูปไปนะครับ ก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับว่าตัวละครตัวไหนใช้รูนอะไรนะครับไป let's go